พบกับผมนายฮ้อยทศครับ มื้อนี้มาเบิ่งเขาเจ้าตึกแหครับ ทอดแหครับ โอ้ นี่บ้านหยังพ่อนี่ ตายตายตาย สุดยอดเลยครับ เขื่อนฝายบ้านโคกเนาะ โอ้ จัก 10 กว่าโตเนาะ โอ้ ถึงเทิงก็มีเพิ่นว่า พอมา
ยิ่งขึ้นแน่พ่อใหญ่เจ้าก็ดี
ปลาหลายคัก เบิ่งครับ โอ้ ตอนซ้อนเพิ่นเนาะครับเนาะ สุดยอด สุดยอด ปลาหลาย ปลาหลาย นี่ฝายบ้านโคกครับ น้ำล้นครับ คนมาตึกแหหลายหลาย น้ำแห้งเนาะ
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวตึกเด้อ พอแรงให้มันมาก่อน
คนมาเป็นกำลังใจก็มีครับผม
จ้า
หมานบ่ หมานบ่
อย่าฟ้าวหว่านเด้อ โอ้
โอ้
ว่าสิเมือแล้วได้พ่อใหญ่ อันนี้ล้างแห
นี่ก็มาด้วยกันครับผม มาเนี่ยครับ
มากินปุ๊บแล้วหันนี่
10 กว่า 10 กว่า 10 กว่า 10 กว่าครับ
ปุ๊บแล้วเห็นว่าหันนี่บ่
10 กว่าเนาะ
นี่เบิ่งได้ย่างเพิ่นนะนะนั่น
นี่ก็ 10 กว่าครับ นี่ครับผลงานมันครับ โอ้
ปลางามเลย
ตาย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  หลายครับปลาบ้าน หลายคัก หลายคัก อันนี้มาโดนแล้วบ่ครับนี่ มาเช้าบ่ โอ้
จะกลับแล้ว จะกลับแล้ว
ตายตาย หลายคัก หลายคัก
ได้เพิ่นว่า
โอ้ ยาวอีกต่อครับ ยาวอีกต่อ
ยับไป ยับไป ยับไป
โอ้ มีแต่คนหมานครับ มีแต่คนหมาน เอาครับ ครับ ครับ คือบ่ คือบ่ คือบ่
โอ้ย
โอ้ ได้อยู่ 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 เอา ได้ตัวหนึ่งอยู่ ได้ตัวหนึ่งอยู่ ตึกแหนี่เข้าคิวนะครับเนาะ ต่อคิวกันเพิ่นว่า ปลามันหลายครับ
เจ้าคือได้หน่อยแต่เท้า
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
มันน้อย มันน้อย
ได้อยู่ ได้อยู่ บรรยากาศครับ คนกำลังตึกแหตกปลาก็มีครับ คือฝายบ้านโคก ตำบลยอ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ช่วงนี้น้ำล้น น้ำหลากครับช่วง อันนี้ไทยมันโคกว่าจีเพิ่นก็มาเพิ่นมาหมานอยู่ท่านโอ้ได้อยู่บัดละตัวสองตัวมา ครับฝายบันโคกว่าจิก ฝายล้นชอบช่วงนี้ น้ำแห้ง เป็นได้พอได้บ่ โอ้นี่เพิ่นก็ได้อยู่บาทละตัวสองตัวบาทละ10กว่าตัวก็ได้อยู่ นี่เพิ่นได้หมานนี่ครับ บรรยากาศครับ บางคนก็ได้หลายบางคนก็ได้น้อยตาม ให้มันได้หลาย โอ้ เบิ่ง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 เป็นสิมันบ่ ซอยรุ่นซอยรุ่นซอยรุ่น หาอยู่หากินตามภาษาชาวบ้านนะครับ น้ำท่วมหน้าเบิดแล้ว หมานบ่หมานบ่ โอ้พอได้อยู่มาเพิ่นว่า ไม่แล้วนะโอ้ตัวนี้ได้เท่าไหร่10 ตัวบ่10กว่าตัวบ่10กว่าบ่ตัวนี้
ประมาณนี้แหละครับ
อืม
ก็จีให้เรียกว่ายีข้านทั่วว่า FC ครับ FC
FC FC
ขั้วยากขายอย่างเดียว
ปลายังปลารถก็มีปลาหลาดปลารถเนาะ ปลารถบ่
ปลาหางกล้วยครับ
อ๋อนี่ปลาหากล้วยบ่
หางกล้วย
อืม ปลาหากล้วยมันว่า ปลาหลาดนี่มีบ่คือ
ไม่ค่อยเห็นครับ
ปลาหลาดบ่ค่อยเห็นเนาะ ปลาหลาดนี่เริ่มสิสูญพันธุ์แล้วเนาะปลาหลาดเนาะ โอ้ มีแต่คนหมานครับผม บางคนก็ได้หลายโลล่ะ
เออ อดเข้ามาเนี่ยบอย
มาพ่อแล้วมันมาได้สอบหนึ่งแล้วมันมากลับก่อนว่าซั่น โอ้ เต็มย่างยาตัวนี้ ของไผของเจ้าบ่ โอ้
เนี่ยนะ
เต็มย่างยาคนว่าคือหมานครับแต่ มันได้โชว์นะครับ โชว์เนี่ย โอ้ เนาะ ว่าเต็มย่างเลยคนว่า สุดยอดครับ สุดยอด เมือแล้วเพิ่นว่า พอแล้วว่าซั่น มื้อนี้ ครับ โชคดีครับ โชคดีครับ บรรยากาศกำลังดีช่วงแลงๆ โอ้ พายเซ่เลย บรรยากาศก็บ่ฮ้อนครับ ช่วงแลงๆ
เอาไว้ พันเยี่ยมพยาบาลเด้อ มันมาแล้ว ปลาน่ะ มันมาแล้ว ปลารถ นำเลย นำเลย
ครับ พ้อกันใหม่ครับ โอกาสหน้าครับ นายอ้อยทศครับผม สวัสดีครับ